เอามา น้องมาเป็นเรื่องยากของพี่ได้ไหม นี่จะเป็นขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟเรื่อยๆ
ปลา
นี่ ไอเดือนเพิ่นแกงกระหอกกระแตและก็นก
นกใส่ปลาแดก
อ๋อ นี่พี่น้องถึกแล้ว ตักใส่เลยได้ สามโตเลย สองโตเลย สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดียามเช้าๆ ตื่นเช้ามาและ Nongda ก็นึ่งข้าว บ่ได้ไปยามมองที่เราใส่เมื่อวานนี้ไอเดือนเพิ่นไปยามคืนนี้ยามและเพิ่นก็กู้เลยกู้แต่เมื่อคืนนี้แหละเราก็บ่ได้ไปนึงมีแต่นึ่งข้าวนึ่งข้าวสุกแล้วก็ถ้าอ้ายๆเพิ่นมาแหละ ได้หยังแหละก็จั่งเฮ็ดกินกินข้าว <laughs> หลานจันมาแล้วก็ว่าโบะบ่พิมพ์ยังพากันนอนอยู่ เมื่อคืนนี้นะ
สบายดี
เอ้ยพาพิมพ์ตื่นแล้วบ่ ตื่นแล้ว บ่ทันได้ล้างหน้าไปล้างหน้าล้างตา <laughs> ไอเหี่ยง นายพรานและก็ไอเดือนก็พากันไปแล้วไปหาลัดไปหายามมองยามเบ็ด สบายดีเฮาสิปิ้งปลาเมื่อคืนนี้ เสียบแล้วก็สิปิ้งไว้ สุกแล้ว
ยวน
เรื่อง
เออ
การเอา
ตามยัง
สลานะ
เอาแม่นไปจะมาปะดู
นี่ ปลาตอนนี้ก็ปิ้งสุกแล้วเรียบร้อย ไอเหียงเพิ่นก็มาแล้วได้บ่
สบายดี ได้อยู่สองโตนกตัวหนึ่งและก็กระหอกตัว
เออ
ขอ
หนึ่ง
ตัวหนึ่ง
กระหอกตัวหนึ่ง มีกระหอกและก็นก
นกกระแซว
ยังในพาน ขี้เข็บยังบ่มา นกกระแซว
ขอให้บ่พิมพ์ได้ปิ้ง
ปิ้งบ่
ปิ้งนั่นได้ก็ได้
ครัวเลยเนาะ
ถ้าแต่นายพรานมาจะหน่อยครัวไว้ก็ได้ครัวไว้นะครัวไว้โลด
ทานในพานมา โอเค ไอเดือนเพิ่นก็มาคือกันได้ปลาตัวหนึ่งบ่พิมพ์พอเจ้านะ เราได้บ่บ่ได้ บ่ฮู้
บ่พิมพ์บ่ได้พยายามบ่ทัน
<laughs> บ่ฮู้บ่ได้พยายามมีแต่ไอเดือนเพิ่นไปผู้เดียว
ผมก็บ่ได้ตัดเบิ่งผมระยาวเลยได้
ไอเดือนมาจังหน่อยเฮาสิถามเพิ่นเด้ เพิ่นนอนแล้วบ่ไอเดือนพยายามมอง
ไม่ได้ปรากฏ
ปรากฏ
มัดไว้มันเป่ายิง
ได้จักโต
ตัวเดียว
ตัวเดียว เออนี่
นอนรับเมื่อคืนนี้ยุงลายเลย
แม่น นี่ ผลงานไอเดือนพยายามเบ็ดยามมองได้แต่ปลาตัวเดียวนี่แหละ เฮ้ย
โอปีรา
ใหญ่อยู่เลย
No.
ปรากฏ นี่
ไปลึกน้ำขาว
นี่ปลา
เอาตกลงทำทุกบริจาคการบริจาค
อาหารเช้า ปิ้งกระหอกแล้วก็ปิ้งนก แล้วก็ปิ้งปลา
หลายๆอย่างอยู่
ยังทานในพานบ้านเฮายังบ่มา รู้สึกว่าคือฝนสิตกเนาะ
มื้อนี้ฝนคือสิมาได้พี่น้อง
แน่นอนแหละลุง
ประมาณ80 ปลายเปอร์เซ็นต์แล้วฝนมื้อนี้ตามเบิ่งสภาพอากาศ เมื่อคืนนี้นะฮ้อนแท้ฮ้อนว่าขนาดอยู่ป่าเด้
แม่นแถมยุงก็หลายแฮงอีหลีเมื่อคืนนี้นะ
อ๋อยุงนี่ นกกับกระหอกนี่ป่นใส่มะเขือหรือว่าปีกล้วยต้ม
คักเนาะ
ปอโถ่ ใส่มะเผ็ดหน่อยนึง
ยังบ่ตายเนาะ
จับเบิ่งจับเบิ่งนะ
อย่านะอย่านะอย่าเล่นเลย
บ่ ในพานเพิ่นมาแล้ว
นี่จับเบิ่งปากมัน
เพิ่นได้กระหอกตัวหนึ่งเอาไอเดือนลองก่อนเลย
ลองเบิ่งจับปากมันนะ
จับเอาซื่อๆได้นี่ได้
บ่ เฮาแล้วเฮาเคยแล้วเฮา
บ่
จับเอาซื่อๆนี่นะ
มันอยู่ในโกนบ่
มันอยู่ในโกน
จับทองมันนะหนุ่มแน่น
บ่ ไอเดือนลองก่อนลองพิมพ์ลองบ่ ลองไหมจับเบิ่งดู บ่จับนี่บ่นี่พิมพ์
เออ
<laughs> นี่แล้วก็กระแตตัวหนึ่งกระหอกตัวหนึ่งเพิ่นได้สองตัว
นะครับขี้เข็บบ่
ในพันกี่เข็บ <laughs> ในพานพิมพ์ได้ยังเจ้า บ่ได้
ได้แต่ให้
บ่ได้ไปยามมองเนาะเลยบ่ได้
ได้แต่เครียดกับให้
<laughs> ได้ยุงได้ตบยุง
กบกินกบแล้วมื้อเช้ากบแล้วก็ปลาปิ้งปลาปลาปิ้ง
อิ่มแล้วเนาะเจ้ากินอิ่มแล้ว เฮาบ่ทันได้กินข้าวเช้า ยังบ่ตาย
เอ้ยแต่หึงกลับนี่นะ
บ่ย่านนะอุ้ย เอาไปพิมพ์ลองเบิ่งพิมพ์ให้เลย
น่ะโดนกายตาโดนกี่
ครัวกระหอก ในพานเพิ่นใด
ตัวเรา
ครัวแล้วก็สิแกง
แกงแล้วกินกับข้าวบ่
บอกว่าสุดท้ายมันขึ้นมา ผูกปลา
ก็เลย
ลูกโป่งเนี่ยหมูดิกันละกิต มานำคือ แกลกตะดอมังเกีย เปลี่ยนตะกอนทำไม
อย่าโยกเตี้ย ลุกลุก
ขึ้นรถไฟโอ้ยขึ้นรถไฟเลย
ยืนรับเนื้อจันมาอากีดอก
บ้านนายัง สร้างแปลงหากินบ่อึด
เอามาน้อง มาน้อง เห็นไหม มาเลย
เอามา
จะไปขึ้นรถไฟโยโยจะไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไป เอามาน้องมาเป็นสัญญาของพี่ได้ไหมนี่จะไปขึ้นรถไฟโยโยจะไปขึ้นรถไฟเลยไปเลยไป
เอามาน้องมาเป็น
จำดินจำเฮือนจำรถจำน้ำ
คำโพ นครหลวงเวียงจันทน์
จำปาสัก ตากองนี่เริ่มจะเป็นบ้าแล้วตากอง เราก็ไม่จงแจงเลย
น่าแจงน้ำมึงกะกะตะมาไหม
น่ะมึงก็ไทยจองเลยช่วยปูนกล่อง
ต้นเดียว
เก ไอ้โจรกอง เอากีแต่แม่กันแจงไง
เจอกล่องจีน
โอ้ไหน
ห่อนกระงูท่าน
คิดไปเมินคิดไปจีวัดอายุปะ
จืดกระงูตึกได้11เต
คิดจวนไหน
ยมันดังดับหอนเตก็บัดดงกราย
สิพากันแปลงหมองเบิ่งน้ำมองนี่ ไอเดือนเพิ่นกู้เมื่อคืนนี้ แล้วก็บริษัทเอาปลาเพิ่นใส่เบ็ดหักเบ็ดกระทึกปรากฏตัวเดียวเอาก็สิแปลง มองหักซื้อไม้เดียวค่อยๆขาด
ก็พวกคำนั่นปืดจวดไป จาน แล้วก็ตะโคติ อยากกินมาจนมา
อยาก
ไม่เลือดกองเลย
แซ่บบ่
สบายดึงตั้งแต่เดือนเดือนเดือนไทยจำงาน
แกงกระหอกแกงกระหอก
ไอเดือนเพิ่นแกงกระหอกกระแตและก็โหนก
นกใส่ปลาแดก
ปลาแดก
ปลาแดกซองบวงและตัวหนึ่งปีงกระหอก
ปิ้งตัวหนึ่ง และในพานเพิ่นก็ ก้อยปลาบ่ เพิ่นหาหมุดแดงเพื่อสิพอ แจ
แก้ว
เอาหากระแปงมองแล้ว สุกแล้ว
จบบัตรนี่ เรียงปันถึงบากองไม่เละๆนะ เทียบเพื่อเห็น
นี่หานเฮาแกงกระหอกแกงนก และก็ปิ้งปลา และก็ซอยปลา
เริ่มนั่งจะรอกันเลย
มันจะรอยนำกันถ้าพิมพ์ละ
ยอดยอด
ย้อนปักกระโดน ภาษาบ้านเฮาได้ห้องนั้นได้
โอ้ยเป็นโตล
อันตอลอันตอลห้องยากเลยเนาะอันตอลบ่มีได้สระออลตอล มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
ปรากฏ ปรากฏน่ะแซ่บปรากฏ
ถึงปลาปรากฏมันบ่แซ่บ
เด้อกินข้าว
ไอ้เหี้ยก็กินคือกันบ่กินดิบ
แซ่บ
บ่กิน
บางเถื่อก็กินอันนี้กินหลายเถื่อแล้ว กินตัวไหม
ในหม้อก็ยัง
ต่อ
กินปลา ปลาปิ้งปลากด
ไอเด้งไรฮะ บันเหาะฮะโจการเนี่ยฮะกาไรฮะ
ปลากดปิ้ง
เราไปได้
บ่ได้แล้วที่นะ
แซ่บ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 กินนะ
เหงาเยอะเลยส่งไปได้แล้วฮะ
เมื่อวานนี้ขี่เหือใครในเหือใหญ่กระดองกระดองอยู่
มาเจอใจเหรอ
โอ้ยาน
ไปแกเถือจนมาบ่ บ่พิมพ์นะแกเกิบ
แกเสือแขนยาวออก ยานวัน ลมแห้งแต่เหือใหญ่บ่เป็นหยัง
อันหลายคนอยู่ในคอมเมนต์มาว่า หาเสื้อนั่นเสื้อชูชีพ
บ่มีขายอยู่บ้านเฮา
ครับไปหาซื้ออยู่ไสอีกบ้านเฮา เออฮะ
ไม่เอาอยู่เลย
ชวนเขาแบบชวนเตะยาว
เดี๋ยว
นั่งชิโมงโปรมูลอกีปลากาในที่อุบอะไรคือ
มาแล้วน้องคนเล็ก
กินข้าวอิ่มแล้วก็สิพากันไปใส่หมองอีกได้นี่
นำที่เลยแก นำตัดเลย
แต่งแล้วเรียบร้อยสิพากันไป4คน
ในฮันเดอร์โอปะไปที่เอาไว้นะแฮน
ไอเดือนแน่ ไปขี่เรือเนาะมื้อนี้
ไป ขี่รถไปแล้วบ่ได้ขี่เรือขี่รถใหญ่แล้ว
<laughs> ขี่เรืออีกวัน เมื่อวานนี้บ่ได้ขี่เรือและยาก ใส่แบบใส่ลอยนำเลยทั้งหมดทั้งไอ้ยังแถวหัวและมื้อนี้เฮาสิใส่อยู่หัวอีกเมื่อวานนี้เฮาใส่อยู่เซ
Đó này nèความกาทวักจานแก
เป็นหลายๆคนบอกว่าเสื้อชูชีพ
đó này nè
บ่ได้ใส่แก่ให้บ่กิน บ่เห็นลอยนำบ่ได้ แต่บ่เฮียนคิดว่า ใหญ่ส่ำใดก็เอาบ่อยู่ดอกเอา
ใจแข็งเนาะมียอก
ก็กลับมืออื่นตูมเนี่ยกลับ
รำจะมีเจาะบ่
เมื่อหน้าแท้ตูมเมื่อหลายจะไว้ฮะ
ส่ง ย้อนลงให้ เรา เขามีรถตาบวช เป็นตำรวจร้อยที่เรา
นี่กระปู ตำกับมะฮุ่งจักหน่อย นี่พี่น้องถึกแล้ว ตักใส่เลยได้ สามโตเลย นี่ โอ้ย นี่นะ โอ้สามโตเลยนี่ สามสี่เลยมันเป็นสาม นี่จีเจ็ดหน่อย นี่เด้อ สองโตเลย สองโต นี่ทุกคนผลงานเขา เอาไว้นี่เลยได้คลิป เขาบ่มีบนใส่บ่ได้ถือกระสอบ ส่งมา มันป่า แบตเฮาสิดับแล้วเลยค่ะก็สิพากันเมื่อก่อน มองเอาไว้บนนี้ก่อนจะหน่อยสิมาอีกมายามมาเบิ่งอีก โพดว่าปลานะพี่น้องเอ้ย หากะใส่ ใส่แล้วก็ถืกเลยได้ ปลาหลายแฮงอีหลี ใผอยากละมาบ้านเฮายามนี้เด้อ ใผอยากปลานะ หลาย ปลากดใส่เบ็ดก็ถืก ใส่เบ็ดก็ได้ทั้งปลากด ใส่มองก็ได้ปลาไหลไก่ นี่ปลานี่แหละ จักปลาอีหยังแหน่นี่ เบิ่ง เฮาสินับเด้อทุกคนว่ามีจักโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 มี 17 โต บัดนี้เฮาก็สิพากันเมือ แบตเฮาสิดับแล้ว แล้วเมือหาเขาอ้ายเดือน บ่ฮู้ว่าเขาอ้ายเดือนเพิ่นได้จักโต ไปทุกคนไปเบิ่งนำกัน นี่ผลงานเฮา เฮาว่าสิเมือแล้ว แต่ว่าเฮาเห็นมันถืกอีก เฮาสิลงปลดก่อน นี่ อันนี้ไว้บ่อนนี้ก่อน เห็นถืกละสองโต ลงไปเบิ่งว่าสิได้จักโต เมื่อกี้นี้เฮาใส่อยู่เทิงมาแล้ว เฮาย้ายมองมาใส่อยู่นี่อีก 17 เมื่อกี้นี้แหละ 18 18 โต 19 อีกโตหนึ่งนะ 20 เลยได้ เฮาเฮ็ดหลุดกะจักเท่าใดโต หลานเฮ็ด Nongda แน่ นี่ ว้าย โอ้ หลายแฮงอีหลี ปลา ปลาหยังแหละ คือสิแม่นปลาอะไรก็ได้แหละ โอ้ เป็นอะไร มันสิเห็น มันเข้าเลยแหละ สำหรับคลิปนี้ Nongda ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้อง ยัง 1% แบตเฮาแหละ เขาอ้ายเดือนก็พากันเมือแล้ว เมือก่อน เมือปะเฮาแล้ว คันว่าแบตยังเลย เฮาสิถ่ายให้เบิ่งอีก ฮอดบ่อนพักจังหน่อย สำหรับคลิปนี้ Nongda ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน จังใดก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้ Nongda แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ใผที่เบิ่งก็ขอบใจหลายๆ สำหรับวิดีโอนี้ก็สบายดี บ๊ายบาย เบิ่งนำพี่น้อง หน่อไม้กะ หน่อไม้ไหลได้ นี่ สองสามหน่อ หลายหน่อแฮงอีหลี กอนี่กะ มีแต่หน่อใหญ่ๆ งามๆ นี่ แม่นเบิด